วันนี้ข่าวค่อนข้างหลากหลายทีเดียวนะครับ ไปดูเรื่องของผลไม้ล้นตลาดกันบ้าง คือมันมีผลไม้เศรษฐกิจตัวหนึ่งของชาวจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ อย่างลองกอง เขาบอกว่าปรากฏว่าปีนี้เนี่ยผลผลิตมันออกมามากกว่าความต้องการของท้องตลาดนะครับทำให้หน่วยงานภาครัฐนำโดยไปรษณีย์ไทยและก็ธกสเนี่ยนะครับร่วมกันผลักดันให้มีการสั่งซื้อขนส่งผ่านไปรษณีย์ไทยเพื่อให้ถึงมือผู้บริโภคติดตามรายงานเรื่องนี้ได้จากคุณชัชยาธนีสันครับ
ลองกองพันตันหยงมัดกว่า 100 กิโลกรัมถูกวางเตรียมเพื่อขนส่งต่อไปยังผู้บริโภคทั้งในพื้นที่ต่างจังหวัดและในกรุงเทพมหานครผ่านการถูกสั่งซื้อทางไปรษณีย์ไทยมาจาก 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยมีกำหนดระยะเวลาในการขนส่งเพียง 1 วันให้ทันถึงมือผู้บริโภคลองกองทั้งหมดนี้ผ่านการคัดเกรดและคุณภาพมาแล้วจากสวนทั้งคัดขนาดของลูกให้เท่ากันผิวสวยรสหวานไม่มียางและเม็ดเล็กโดยผ่านการคัดกรองคุณภาพผลไม้โดยสหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกส.จึงมั่นใจถึงความสดใหม่และคุณภาพได้เป็นอย่างดี
เพื่อให้สินค้านะคะที่อยู่ที่ชายแดนใต้เนี่ยสามารถกระจายไปยัง ในพื้นที่ที่ห่างไกลนะคะผ่านเครือข่ายของไปรษณีย์ไทยนะคะแล้วก็จะช่วยให้ เกษตรกรนะคะใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย มีกำลังใจที่จะพัฒนาผลผลิตนะคะให้ มีคุณภาพนะคะลูกใหญ่ น้ำหนักดีนะคะรสชาติหวานแล้วก็ให้เรามาเป็นช่องทางในการกระจายให้อะค่ะ
การกำหนดระยะเวลาการขนส่งเพียง 1 วันในการถึงมือผู้บริโภคเป็นนโยบายหลักในการรักษาคุณภาพของผลไม้ในการขนส่งซึ่งผลไม้ทุกลูกจะถูกนำเข้าสู่กระบวนการห่อด้วยกระดาษฟอยล์และบรรจุลงกล่องกระดาษแข็งกว่า 5 กิโลกรัมใน 1 กล่องซึ่งได้รับการตอบรับที่ดีสามารถเรียกยอดขายผ่านไปรษณีย์ไทยได้มากกว่า 1 ตันต่อวัน
เราก็ใช้ระบบที่ จะมีรถไปรับนะคะที่นราธิวาสที่ทำการไปรษณีย์นราธิวาสนะคะแล้วก็วิ่งตรงมาที่กรุงเทพเลยนะคะจากนั้นก็จะเข้าระบบที่เป็นระบบของ EMS นะคะซึ่งจะเป็นไปรษณีย์ด่วนพิเศษก็มั่นใจได้ว่าผลผลิตเนี่ยจะผ่านขั้นตอนที่รวดเร็วนะคะเข้าถึงมือผู้บริโภคได้ โดยด้วยคุณภาพการขนส่งที่เราประคับประคองอย่างดีค่ะ
การขนส่งลองกองผ่านไปรษณีย์ไทยเน้นให้บริการประชาชนในพื้นที่ต่างๆเป็นการกระจายสินค้าไปถึงมือผู้บริโภคได้ง่ายขึ้นตามสโลแกนอร่อยทั่วไทยสั่งได้ที่ไปรษณีย์ที่มาจากความร่วมมือของภาคเอกชนและรัฐบาลรวมถึงการยกระดับการขนส่งรูปแบบใหม่ของไปรษณีย์ประสุทธิ์วงศ์คำแหงถ่ายภาพชัชยาธนีสัน PPTV รายงาน